สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับหรือช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้เรามา เซตอะไหล่ส่งลูกค้าก่อนนะครับ ก็มาดูกันครับว่า66ชัก5ดันโลนั้นต้องทำอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็หนีไม่พ้นข้อเหวี่ยงยืด5มิลถาวรนะครับ อันนี้เป็นสูตรเด็ดของร้านอยู่แล้วนะครับใช้ดันโลนะครับ ก็แข็งก็คว้านนิดหน่อยนะครับเพราะว่าแข็งเดิมใหญ่อยู่แล้วแล้วก็ฝาย้ายวาล์วหลอดตรงนะครับ วาล์วใหญ่นะครับจะไม่ใช้หลอดเยื้องนะครับอันนี้ก็ เป็นเสื้อนะครับปาดหลบเรียบร้อยแล้วครับตามตำราดันโลเลยนะครับหลบวาล์วให้เสร็จแล้ว แล้วก็มีเสานะครับมีเสามีประเก็นนะครับ อันนี้ขาดแคมอย่างเดียวนะครับแคมกำลังขึ้นอยู่ครับวันนี้ช่างในร้านเจียให้ไม่ทันนะครับเพราะว่า มันต้องใช้แคมสร้างตัวใหญ่แคมดิบนะครับ พอออกนะครับ ยกก็เกือบประมาณ7มิลกว่าแล้วครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเซตอะไรแล้ว อันนี้เดี๋ยวเก็บลงก่อนครับ อันนี้เป็นเวทคัดมือนะครับใช้คัดมือ แต่ว่าเป็นคัด4แผ่นลดโลครับลดดัน ไม่ได้ใช้ คัดโซนิกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเซตอะไรกันนะครับ อันนี้ก็ยึดน็อตมา2ตัวนะครับเดี๋ยวคลายน็อตก่อน อันนี้ต้องเซตให้นะครับเพราะว่า มันจะเซตยากนิดนึงครับเวลาไปประกอบไม่ได้แล้วปัญหามันจะเยอะครับ ติดโน่นนิดนี่หน่อยก็ บางคนเข้าใจก็เข้าใจนะครับบางคนไม่เข้าใจก็ว่าทำไปใส่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ เราก็เลยมาเซตให้ดูนะครับว่าเผื่อเพื่อนๆไปทำ อะไรกันนะครับแล้ว ไม่ได้เซตมานะครับมันจะติดตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวลองแข้งดูก่อนเลย นะครับใส่ ข้างซ้ายนี่แหละเพราะว่าข้างซ้ายมันจะ ใส่ง่ายนะครับไม่ติดอะไรนะครับไม่ต้องอัดลงครับมันจะไม่แน่นมากครับเดี๋ยวดูนะครับ แข้งข้างซ้ายมันจะพอดีของมันอยู่แบบนี้เลย นี่นะครับไม่ต้องอัดเข้านะครับ นี่ครับก็ หมุนข้อเหวี่ยงดูนะครับ ข้างซ้ายอะหมุนดูนะครับไม่ชนอะไรนะครับ นี่ครับ ดูช่วงตูดก้านนะครับ ระหว่างผ่านเสาตัวนี้มันจะเฉียวๆหน่อยหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับ แต่ก็ไม่ถึงกับชนนะครับแต่เฉียวๆเห็นไหม แต่ทางที่ดีเราก็ต้องเจียออกนะครับเจียออกเว้าออกสักมิล2มิลนะครับ นี้ก็หมุนดูศูนย์มันก่อนนะครับข้อเหวี่ยง อันนี้ข้างซ้ายมันหลวมอยู่แล้วนะครับปกตินะครับแข้งข้างซ้าย เกือบจะทุกรุ่นเลยมันจะไม่ค่อยแน่นนะครับ เราก็หมุนเช็คดูอันเนี้ยชนตึกตึกตึกเห็นไหมครับ ก็อันดับแรกเลยไปเว้าตรงนี้ออกก่อนนะครับ เว้าช่วงหลังออกอย่างแรกเลยอ่ะเดี๋ยวเราเว้าเสร็จมาแล้วเดี๋ยวกลับมาดูกัน หลังจากที่เราไปเจียมาแล้วนะครับ นี่ครับก็เอาบอสแต่งๆเอานะครับช่วงนี้เห็นไหม แค่หน่อยเดียวก็มิลเดียวก็พ้นแล้วครับ ก็เราไปอัดข้อเหวี่ยง ถ้าต่อไปแล้วก็ เอาข้อเหวี่ยงนะครับ ไปอัดใส่แข้งด้านขวานะครับอ่ะดูดข้อเหวี่ยงเข้านะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไป ดูดเข้าตรงนู้นนะครับเพราะว่าข้อเหวี่ยงถ้าทำไม่ดีไปอัดแบบผมนะครับมันจะเบี้ยวทุกตัวเลย ต้องข้อเหวี่ยงแน่นจริงถึงจะอัดลงได้ครับ อันนี้ก็อัด ข้อเหวี่ยงลงแข้งเสร็จแล้วนะครับก็มีหลายคนนะครับไปอัดตามผมนะครับ ทางที่ดีนะครับใช้ตัวดูดดูดเข้าดีกว่าครับถ้าข้อเหวี่ยงยืดมาไม่แน่นอย่าอัดนะครับ ทำข้อเหวี่ยงไม่แน่นห้ามอัดลงนะครับ เพราะว่าของผมมันแน่นครับมันไม่ได้เชื่อมข้างครับมันตึงครับ เพราะว่าส่วนมากอัดลงปุ๊บ ถ้ามันไม่แน่นจริงท้ายมันจะหุบนะครับข้อเหวี่ยงนะครับพอท้ายหุบปุ๊บข้อเหวี่ยงก็จะเป๋นะครับ ก็เดี๋ยวรถวิ่งไม่ได้นะครับ ก็อันนี้เราไปอัดใส่มานะครับอัดลงมาแล้ว นะครับก็ เตรียมประกอบต่อไปก็คือนะครับ เซตเสื้อฝานะครับอันนี้อ่ะเราเซตข้อเหวี่ยงลงแข้งได้แล้วนะครับนี่ครับ อัดข้อเหวี่ยงลงแข้งได้แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต่อไปเรามาทำเสื้อฝากันเลยนะครับ วิธีเซตเสื้อฝาก็ไม่ยากนะครับเอาแข้ง ประกบคู่ นะครับอย่างนี้ก็ได้แต่ว่ามันจะมองไม่เห็นนะครับให้เราใส่แค่ข้างเดียวแบบนี้แหละดีแล้วนะครับ ใส่ไปข้างเดียวแล้วก็ นี่ครับต่อไป เอาลูกสูบใส่นะครับ เอาลูกสูบใส่ไปที่ปลายก้านนะครับ ก็อย่างที่สองที่ติดนะครับ ก็คือนะครับลูกสูบนะครับ ลูกสูบจะติดปลายก้านนะครับนี่ครับ เวลาเราเอาลูกปืนใส่นะครับมันจะใส่สลักไม่ได้นะครับเพราะว่า ใต้ลูกสูบนะครับกับก้านสูบตัวเนี้ย มันจะไม่พอดีกันนะครับมันจะต้องติดนิดนึงให้เรามิลลิ่งลูกสูบออกนะครับ ไม่งั้นลูกปืนข้างลูกปืนปลายก้านมันจะเข้าไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปมิลลิ่งก่อนแป๊บนึงครับ อันนี้หลังจากที่เรามิลลิ่งข้างออกแล้วนะครับลูกปืนเข้าได้แล้วนะครับนี่ครับ ก็ให้เรานะครับเอาลูกปืนปลายก้านใส่ นะครับไปที่ปลายก้านนะครับแล้วก็ เอาลูกสูบใส่เลยนะครับ ใส่เข้าไปครับเพื่อที่จะวัดระยะมันนะครับ วัดระยะมัน ทีนี้เราจะรู้แล้วครับว่ามันต้องใช้เสาเสื้อเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ใช้ประเก็นประมาณกี่มิลเราก็ตัดนะครับ เราก็ดูตีนลูกนะครับดูกระโปรงลูกสูบนะครับนี่ครับ ก็ถ้าเรา ไม่มิลลิ่งใต้ลูกนะครับมันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับลูกสูบพยายามให้เป็นแบบนี้นะครับเวลาช่วงชักมัน นี่ครับมันดึงขึ้นลงเห็นไหมครับกล้ามมันก็จะอยู่ อยู่ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เห็นไหมครับเนี่ยแต่ลูกมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ มันก็ต้องบิดได้ครับนี่บิดอย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้ประกอบเข้าไป ต่อไปนะครับเราก็เอาเสื้อสูบใส่เข้าไปนะครับนี่ครับ เสื้อสูบใส่เข้าไปเลย ฟุบแบบนี้ ทีนี้เราก็ใกล้จะรู้แล้วว่า รถมันใช้ประเก็นเท่าไหร่นะครับนี่ครับ ดันลูกสูบขึ้นมาให้สุดเลยนะ นี่ครับดันขึ้นมาให้สุดเลยนี่เลยสุดประมาณนี้ กะว่าเหลือหนุนประเก็นทองแดงแผ่นหนึ่งกำลังดีกำลังสวยเลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ ทีนี้เราก็ ปล่อยหัว คว่ำลงมานะครับนี่ครับแข้งตรงๆนี้ใช่ไหมเราก็ปล่อยลงมา ปล่อยลงมาอย่างนี้เพื่ออะไรครับนี่ครับ เปลี่ยนมุมนะครับ เปลี่ยนมุมก่อน ปล่อยลงมาเพื่อที่จะ เห็นนะครับว่า เสื้อสูบนะครับมันหล่นลงไปข้างล่างสุดแล้วนะครับนี่ครับ แล้วทีนี้เราจะวัดระยะประเก็นแล้วแหละ ทีนี้เราก็วัดได้นะครับ ว่าประเก็นเท่าไหร่นะครับเอาเวอร์เนียคีบเลยนะครับ ตัวนี้ประเก็นอยู่ที่ประมาณ10 มิลนะครับ10 มิล10 มิลนี่คือวัดจากด้านล่างก่อนนะ10 มิลนะครับ10 มิล ก็เดี๋ยวไปวัดจากด้านบนอีกดูว่าหัวมันเอียงอยู่หรือเปล่านะครับ บางทีมันเอียงข้างหนึ่ง9ข้างหนึ่ง10นะครับก็วัดข้างนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็10นะครับ เวลาวัดต้องวัด2ฝั่งเลยนะครับเพราะว่าบางทีมันเป็นอยู่อย่างเงี้ย ข้างหนึ่งหนาข้างหนึ่งน้อยนะครับมันก็ไม่รู้นะครับก็ใช้ประมาณ10 มิลนะครับทีนี้พอเรารู้ระยะประเก็นแล้วนะครับ10 มิลนะครับเราก็หมุนข้อเหวี่ยงดูอีกนะครับ ทีนี้เปลี่ยนมุม <laughs> อันนี้เซตให้ดูแบบหลายๆมุมเลยนะครับเพื่อนๆจะได้เซตกันเป็นเซตกันเก่งนะครับทำรถลูกโตได้ ดันโลได้แช่ยาวไม่พังนะครับ ทีนี้ให้ดูช่องนี้นะครับช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้คือช่องที่ก้านสูบนะครับจะหมุนมา หมุนมาช้อนนะครับ ดูว่ามันชนปอกหรือเปล่าแล้วก็ดูตีนลูกด้วยก็คือกระโปรงลูกเนี่ยครับว่ามันหลุดโผล่ก้านมากี่มิล โผล่ปอกมากี่มิลนะครับ นี่มันจะโผล่ออกมาแบบนี้ ให้เราตัดออกก็ได้ นะครับให้มันลูกอยู่ในปลอกก็ได้หรือว่าให้โผล่มานิดนึงก็ได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับอย่าให้สลัก ตรงนี้หลุดออกนอกปลอกอย่างเดียวนะครับสลักหลุดนอกปลอกก็คือนี่ครับบางคนเซ็ตนะครับนี่ครับ เข้าแต่หัวลูกนะครับหัวลูกเข้าอยู่แต่ในปลอกลูกไม่เข้านะครับอันนี้โอกาสงัดพังระเบิดมีสูงนะครับ ทีนี้เราก็หมุนดูนะครับ ช่วงนี้ ช่วงก้านนะครับ มันจะเข้าไปนะครับด้านในเราก็ต้องดูครับนี่ครับ ว่ามันพ้นไหมอันนี้พ้นห่างนะครับ ที่ห่างเพราะว่าลูกมันใหญ่นะครับแต่ถ้าเป็นลูกเล็กปลอกมันก็เล็กนะครับโอกาสที่ก้านไปสีปลอกแบบนี้ เนี่ยนะครับมันก็มีสูงนะครับ ทีนี้เราได้แล้วประเก็น10 มิลนะครับ เราก็ลองเสาเสื้อทีเนี้ย เอาเสาเสื้อใส่นะครับ เสาเสื้อเราก็ต้องรู้จากของเดิมแค่นั้นแหละครับว่าในการจะสั่งทำเสาเสื้อชุดหนึ่งเนี่ยมันต้องคำนวณจากตรงไหนใส่ประเก็นเท่านี้แล้วรู้ได้ไงว่าใช้กี่นิ้ว นะครับผมบอกให้เลยว่า รถรุ่นนี้เดิมๆปลาวาฬเนี่ย สมมุตินะ มันประมาณ7 นิ้วครึ่ง นะครับ แล้วเราจะใส่ประเก็น10 มิลเนี่ยแล้วก็เอาประเก็นวัดเข้าไปครับ10 มิล10 มิลมันประมาณกี่นิ้วครับมันก็ประมาณ4 หุ่นนะครับ4 หุ่น 5 หุ่นนะครับก็ประมาณครึ่งนิ้วครับเพราะนิ้วหนึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เอายาวกว่าเดิมครึ่งนิ้วนะครับก็ใช้ประมาณ8 นิ้ว8 นิ้วครึ่งก็ใช้ได้แล้วนะครับสำหรับเสาเสื้อ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับนี่ เราก็ถ้ามีเสาเสื้ออยู่แล้วนะครับเราก็ใส่ไปก่อนเลยเสาเสื้อนะครับ หมุนเข้าไปเลย ให้เกือบสุดเลยนะครับ ให้เกือบสุดเลย แล้วก็ฝาสูบใส่นะครับ ฝาสูบใส่แบบนี้ นะครับ เราก็ดูระยะที่มันเหลือครับ นะครับตัวนี้ผมเอา9 นิ้วครึ่งมานะครับดูมันเหลือยาวมากเลย อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าจะประกอบวิ่งวิ่งไม่ได้นะครับ น่าจะชนบางโคลนเวลาเลี้ยวนะครับเพื่อนๆก็ เรายังไม่ได้ขันเข้าไปใช่ไหมระยะเกลียวมันก็ประมาณครึ่งนิ้วเหมือนกันแล้วก็คำนวณเผื่อเลยครับ ถ้าเราขันเข้าไปสุดเนี่ยเราลบไว้ก่อนเลยครึ่งนิ้วนะครับแล้วก็มาวัดระยะความยาวที่เหลือ นะครับอันนี้เหลือประมาณ2 นิ้วครึ่งนะครับ2 นิ้วครึ่ง นี่ครับ2 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ ลบไปครึ่งนิ้วนะครับเพราะว่าเรายังขันเขาไม่สุด ลบเข้าไปครึ่งหนึ่งนะครับก็เหลือ2 นิ้วใช่ไหมทีนี้เราก็หา เสาที่ สั้นกว่าเดิม2 นิ้วมาใส่มันก็จะโอเคใช้ได้แล้วครับ อันนี้9 นิ้วครึ่งสั้นกว่าเดิมครึ่งนิ้ว สั้นกว่าเดิม2นิ้ว ก็ตกอยู่ประมาณ7นิ้วครึ่งนะครับ7นิ้วครึ่ง8นิ้วก็ได้นะครับ เอาเสา8นิ้วมาลองใส่ดูแล้วก็ ลองขันน็อตให้สุดเข้าไปดูครับว่าเสาหลักมันโอเคไหม เกลียวมันโผล่เยอะไหมโผล่เยอะตัดได้ถ้าโผล่น้อยตัดไม่ได้ครับ ต่อก็ต่อไม่ได้เบี้ยวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเอาหลัก นะครับเสาหลัก8นิ้วมาลองใส่ดูนะครับ อันตัวนี้มันก็ค่อนข้างยาวนะครับ อันนี้มัน9นิ้วครึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเอาเสา8นิ้วมาลองใส่ดูครับสั้นกว่าเดิมนิ้วครึ่ง ครับเสาอันนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองใส่เข้าไปดู นะครับ อันนี้ผมว่ามั่นใจนะครับว่าน่าจะพอดีนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน ต้องใส่ให้สุดอยู่แล้วครับเพราะว่า เดี๋ยวลูกค้าเอาไปได้ไม่ต้องไปขันครับเดี๋ยวประกอบเสาเสื้อสูบเข้าไปให้เลย ไปถึงได้ไปประกอบ ล้างประกอบอย่างเดียวชุดนี้นะครับทำง่าย ผมนั่งวัด เซตให้เสร็จนะครับ ใช้เวลาก็ ครึ่งชั่วโมงได้นะครับเซตตรงนี้ ก็ถ้าผมเซตให้เสร็จไปถึงล้างประกอบก็ดูนิดๆหน่อยๆก็ใช้ได้นะครับ ถ้าไปเซตเองก็มีครึ่งวันแล้วครับว่าจะหาโซ่เราลิ้นหาอะไรได้นะครับ อาจจะวิ่งซื้อทีละชิ้น2ชิ้นนะครับอ่ะนี่ครับ อันนี้ก็เราขันเข้าสุดแล้วตรงนี้เหลือประเก็นนะครับเหลือประเก็นไว้ นี่ครับเสามันจะโผล่มาประมาณเนี้ยนะครับ นี่ เหลือแค่นี้โอเคใช้ได้ครับเพราะว่าเกลียวตลอดนะครับเดี๋ยวก็เลื่อยตรงนี้ทิ้งเอาหน่อยนึงก็ใช้ได้แล้วครับอันนี้ก็เป็นการเซตประเก็นกับเสาเสื้อนะครับ อันนี้ลูกสูบก็โผล่มาแบบ นูนเลยนะครับเนี่ยเหลือไว้ประมาณครึ่งมิลเล็บจิกได้ ครึ่งมิลนะครับแล้วก็ต่อไปโซ่เราลิ้นนะครับเมื่อเราเซตได้อย่างนี้แล้วนะครับ โซ่เราลิ้นนะครับก็ จับแข้งตั้งขึ้นซะนะครับ จับแข้งตั้งขึ้นซะ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับจับตั้งขึ้นเลย เราอยากรู้นะครับว่าระยะโซ่มันต้องใช้กี่ข้อนะครับ ให้เราไปหาโซ่เดิมยาวกว่าเดิม2ข้อมาลองก่อน นะครับปลาวาฬมันเท่าไหร่88นะยาว88แบบนี้แล้วกันครับ ปลาวาฬยาว88เอา110มาใส่พอ110มัน90นะครับ นี่ตัวนี้ เอาฝาใส่แบบนี้เลยแล้วก็เหลือไว้นะครับเหลือไว้10มิลเท่าเดิมนะครับตรงนี้10มิลเท่าเดิม ก็ทีนี้ก็ลองเลย เอาโซ่เราลิ้นของ 110i ก็ได้นะครับใส่100เข้าไป เดี๋ยวผมหาก่อนแป๊บหนึ่ง